กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Legends of Runeterra นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอาชีพ เมอร์มิโลกันครับ เมอร์มิโลเป็นหนึ่งในสายอาชีพของสายนักดาบนะครับผมหรือ swordsman นะครับ เป็นอาชีพหนึ่งที่มีความสมดุลมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเดี่ยวหรือการโจมตีหมู่ สามารถฟาร์มก็ได้นะครับผมและมี damage ที่รุนแรงมากครับผมและก็สามารถเล่นได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับอ่ะ เมอร์มิโลครับผมมี pattern การโจมตียังไงบ้างมา เรามาดูกันดีกว่านะครับ อย่างแรกครับผมเรามาพูดถึงพื้นฐานกันก่อนเลยครับ การโจมตีพื้นฐานของเมอร์มิโลจะมีจุดเด่นครับผมก็คือการโจมตีครั้งที่สองของการโจมตีธรรมดาจะเปลี่ยนเป็นการแทงนะครับ และเมื่อทำการแทงตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะทำให้ไม่คิดพลังป้องกันศัตรูถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะพูดง่ายๆก็คือฟันธรรมดาหนึ่งทีและก็แทงหนึ่งทีครับผมเมอร์มิโลจะเป็นลักษณะประเภทนี้นะครับและทุกครั้งที่เมอร์มิโลโจมตีแบบปกติครับผมจะทำการฟื้นฟู เอช พี ทีละสามนะครับและเมอร์มิโลก็มี skill ฟื้นฟู เอช พี ครับผมทีเดียวอย่างมากด้วยนะครับแปลว่าเป็นอาชีพธรรมดาที่สามารถจะเติม เอช พี ได้ด้วยตัวเองนะครับผมไม่ต้องกดยาเพิ่มก็ได้นะแต่ถามว่ากดยาได้ปุ๊บมันก็ดีนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราสามารถเล่นได้เรื่อยๆแบบไม่ต้องเสียยาแม้แต่ขวดเดียวครับผมสามารถฟาร์มได้เรื่อยๆนะครับถัดมานะครับผม ต่อไปก็คือ skill Gladiator ครับผมของเมอร์มิโลนะครับเมอร์มิโลนะครับผมก็คือเมื่อโจมตีศัตรูที่มีเป้าหมายเพียงเป้าเดียวครับผมความเสียหายแก่ศัตรูดังกล่าวจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ และมีความเสียหายเพิ่มเติมอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเลเวลของเมอร์มิโลนะครับแปลว่าเมอร์มิโลเนี่ยยิ่งเลเวลเยอะเนี่ยก็จะยิ่งโจมตีศัตรูแรงขึ้นครับผมแน่นอนนะต้องเป็นเป้าหมายเดี่ยวนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือสวมเกราะครับผม เมื่อเมอร์มิโลครับผมได้รับการโจมตีนะครับผมจะได้ stack มาหนึ่ง stack เก็บไว้ที่ตัวเองนะครับและเมื่อ stack เก็บครบถึง สามสิบนะครับผมก็จะทำการใส่ skill สวมหมวกได้ครับซึ่งพอ skill สวมหมวกขึ้นมาเนี่ยมันจะส่งผลหลายๆอย่างตามเรามานะครับเอาชัวร์ๆอย่างแรกเลยนะก็คือ damage ครับผมที่ได้รับกับได้รับกับเราเนี่ยตอนสวมหมวกเนี่ยจะลดทันทีครับผมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะพูดง่ายคือตอนนั้นน่ะเมอร์มิโลจะถือว่าถึกมากๆเลยนะครับ ถัดมาอย่างหนึ่งครับผมก็คือ skill ตอนสวมหมวกเนี่ยมันจะส่งผลต่อ skill หลายๆอย่างตามมาด้วยนะครับและถ้าเกิดศัตรูที่โจมตีนั้นเป็นบอสนะครับผม stack จะเก็บทีเดียวห้าครั้งครับผมต่อการอ่าโจมตีหนึ่งทีนะครับ อ่าดังนั้นเนี่ยบอสก็คือจะทำให้เมอร์มิโลเนี่ย stack เก็บไวขึ้นกว่าปกตินะครับต่อมาครับผมเรามาดู skill พื้นฐานโจมตีท่านที่หนึ่งครับผม Headbutt นะครับสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูนะครับและถ้าเกิดโดนเป้าหมายด้วย critical เนี่ยจะจับเวลาเป็นแค่สิบวินาทีนะครับและเมื่อศัตรูโดน Headbutt นะครับผมก็ตรงนี้ก็คือจะซวยเข้าไปนะครับและถ้าเกิดเราสวมหมวกอยู่ด้วยเนี่ย damage จาก skill นี้จะแรงเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และแน่นอนครับผม ต่อจาก Headbutt แล้วจะต่อด้วย skill นี้ทันทีครับ อ่า skill นี้ทีนะครับผม cooldown ศูนย์เปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับผมหลังจากเราใช้ skill Headbutt ไปแล้วนะครับผมเราก็จะต่อด้วย skill นี้นะครับนี่นะก็คือเอาไหล่กระแทกกันละกันนะครับนะ ก็คือสร้างความเสียหาย สองร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับผมและเมื่อใส่เกราะอยู่ด้วยเนี่ยความเสียหายจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมและระยะเวลาจะเพิ่มขึ้น สอง วิครับผมสูงสุดถึง สิบ วินะครับพูดง่ายคือ skill นี้ครับผมทำงาน สาม วินะครับสามวิเองนะคือแทบจะเป็น skill ปกติได้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อด้วยหัวโขกอะไรหัวโขกแล้วต่อด้วยไหล่โขกครับเป็น skill ที่เรียกว่าสามารถใช้ได้อย่างต่อเนื่องเลยครับผมเพราะสามวิกับศูนย์วิเนี่ยคือแทบจะเรียกว่าฟันฟันใช้ฟันฟันใช้เลยนะครับผมนี่ครับผมหัวกระแทกไหล่กระแทกครับผมประมาณนี้เลยนะครับ อ่าเรามาดู enchant กันดีกว่าครับว่าแต่ละอันมีอะไรบ้างนะครับอันแรกครับผมก็คือสร้างความเสียหายครับผมที่ถูกจับด้วย Headbutt เพิ่มขึ้นอีกนะครับผมตัวส่วนนี้นะ แล้วก็ถัดมานะครับ เมื่อใช้ Headbutt ไปครับผมหรือใช้ไหล่กันละกันนะครับผมมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะมอบความเสียหาย อ่าเท่ากับ Headbutt ใส่ศัตรูสามตัวครับผมพูดง่ายคือโจมตีแล้วมีโอกาสจะโดน damage ศัตรูโดยรอบครับผมเป็นสามเป้าหมายนะครับมีโอกาสเพิ่มเป็นสามเป้าหมายนะเป็น skill ที่ดีมากนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมานะครับผมความเสียหายครับผมก็จะแรงขึ้นนะครับอ่าหลักๆเลยนะคือ skill เนี้ยสามารถเป็น skill ฟาร์มได้พร้อมๆกันนะครับผมเพราะว่าเมื่อเราเติม ability ไปปุ๊บเนี่ยมีโอกาสนะเมื่อเรา up สูงสุดคือสามเลเวลครับผมก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะโจมตีวงกว้างนะครับถัดมาครับผมก็คือ skill เคาะโล่นะครับผมดึงดูดศัตรูครับผมสี่เป้าหมายในระยะห้าเมตรมาโจมตีนะครับ skill นี้เป็น skill ฟื้นฟู เอช พี ด้วยนะเมื่อใช้ปุ๊บแล้วเราจะได้ เอช พี เด้งขึ้นมาครับ อ่าและแน่นอนครับผมศัตรูที่โดนยั่วยุเนี่ยความเร็วนะครับผมกับพลังป้องกันจะลดลงนะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินะครับ skill ที่ส่งผล สิบเจ็ด วิได้ดังนั้น ยี่สิบ วินี่ก็คือเหลือเฟือแล้วนะครับ ถัดมานะครับผม มอบความเสียหายแก่ศัตรูนะครับผมหนึ่งตัว หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับผมของพลังโจมตีครับผมมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดสถานะ stun นะครับและ skill นี้จะต่อด้วย skill เอาโล่ฟาดพื้นต่ออีกทีครับผมมอบความเสียหาย สองร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ สองร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูครับผมมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ติด stun นะครับและต่อด้วย skill อีกทีครับผม มอบความเสียหาย สี่ร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูครับผมมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ติด stun นะครับพูดง่ายก็คือเราต่อ skill หนึ่ง skill สองนะครับผม skill สามได้เลยนะครับเนี่ยแหละแล้วสาม skill แล้ว cooldown สิบวิครับผมพอสิบวิขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็ต่อใหม่ก็โป้งโป้งโป้งนะครับ และ skill นี้เป็น skill โจมตีศัตรูสามเป้าหมายนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราสามารถจะออก skill แบบสามทีพร้อมๆกันได้เลยปั้งปั้งปั้งได้อย่างสบายเลยนะครับ อันนี้ก็คือสวมหมวกครับผมขณะอยู่ในสภาพนี้ครับผมพลังเสียหายจะลดลง สามสิบ วินะครับและเช่นเดียวกันครับผมมี enchant เพิ่มเติมด้วยนะครับผมนะโอกาสครับผมลดอาการจิตตกครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็ถัดมานะครับ อันนี้ก็คือเพิ่มอัตรา critical เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราอัพก็ยิ่งเพิ่ม cri มากขึ้นกว่าเดิมนะ อ่า ตรงส่วนนี้ครับผมก็คือ มีโอกาสครับผมเกิดสถานะเลือดออกนะครับผมเมื่อมีการใช้คู่กับ skill อื่นนะครับ ถัดมานะครับผม หากทำการบล็อกครับผมต่อเนื่อง สี่ ครั้งครับผมจะเกิดการซ้อน stack ครับผมขึ้นมาสูงสุดนะครับผมและเมื่อใช้ skill Headbutt นะครับผมขณะติดสถานะอ่า Fishman นะครับผม ก็คือสถานะสวมหมวกเนี่ยครับผมอยู่ในตอนที่เราอยู่ในสถานะสวมหมวกนะครับผมก็จะเกิดอาการโจมตีครับผมระยะไกลขึ้น สอง เมตร สร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ skill นะครับซึ่ง skill นี้ก็สมเพิ่มเพิ่มอีกทีหนึ่งนะก็ถือว่าเป็น ability อัปเดตมานะครับ ถัดมานะครับผมก็คือ skill สร้างความเสียหายก็คือพุ่งไปนะครับผมเอาโล่กระแทกครับสร้างความเสียหาย สามร้อยสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูในระยะขอบเขต สาม เป้าหมายนะครับและทำการผลักศัตรูออกไปนะครับ อ่า เอฟเฟกต์นี้ทำให้บอสที่ไม่ใช่อาศัตรูที่ไม่ใช่บอสหมดสติได้นะครับผมอ่าตัวส่วนนี้ก็โอเคไปนะครับและก็เช่นเดียวกันครับผมมี ability ต่อครับผมกระโดดเตะก้านคอซ้ำอีกรอบหนึ่งครับผมหลังจากเอาโล่กระแทกปั้งหนึ่งทีไปปุ๊บหนึ่งทีนะครับผมและก็กระโดดเตะซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับโจมตีศัตรูสามเป้าหมายเช่นเดียวกันนะมามอบความเสียหายครับผม ห้าร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแก่ศัตรูทั้งหมดในระยะขอบเขตครับ แบบเป็น skill ที่ใช้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมนะ แน่นอนครับผม skill นี้สามารถใช้ได้ก็คือต้องอยู่ในสถานะสวมเกราะด้วยนะอ่ะและเช่นเดียวกันครับผมศัตรูที่อยู่ในสถานะหมดสติเนี่ยก็จะโดนเพิ่มอีกยี่สิบอ่าเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage แรงขึ้นนะพวกนี้คือเป็นอะไรที่ขี้โกงมากเลย อ่านะครับและเสียงนี่คือสะใจมากครับ enchant นะครับผม ก็อันนี้ก็คือระยะการไล่ skill ครับผมส่งผลนานอีกหนึ่งเมตรนะครับ ถัดมาครับผมอันนี้ก็คือ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมที่จะ reset cooldown นะครับ อ่าเพิ่มความเสียหายครับอันนี้เป็น enchant นะครับ เลยต้องบอกเลยครับว่าแต่ละ skill แต่ละ skill คือโหดมากนะอันนี้ก็เพิ่มสถานะเลือดออกนะครับอ่าระยะไกลขึ้นอีกหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็ enchant นะครับอ่ะว่าแล้วเดี๋ยวเรามาลองลุยดูดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับการโจมตีปกติ อ่าโอเคนะครับ อ่าการโจมตีปกติก่อนนะครับ เห็นไหมครับผมโจมตีเสร็จปุ๊บก็จะแทงนะครับตีแล้วก็แทงนะครับตีแล้วก็แทงนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเอา เอาผู้ช่วยออกก่อนนะครับผมเกะกะนะครับ อ่าโอเคนะครับอ่า ตีครับผมแล้วก็แทงเห็นไหมครับผมตีแล้วก็แทงนะครับ เคาะโล่ขึ้นมาครับผมจะเป็นการเด้ง เอช พี นะครับผมเห็นไหมแล้วก็เป็นการดึงศัตรูเข้ามาด้วยนะครับอ่าสวมหมวกก่อน อ่าโอเคครับผมกระแทกครับปังนะครับผมแล้วก็โหอีกทีได้เลยนะครับ อ๋อมันกี่คีนี่ครับ อ่าโอเคนะครับ อันนี้ก็โล่ฟาดนะครับผม ฟาดอีกทีครับ cooldown ถือว่าสั้นมากนะครับ อ่าฟาดครับผม ฟาดอีกทีครับ แล้วก็โล่ตบนะครับ เห็นไหมครับผมเป็น damage ที่แรงมากเลยนะสาม skill นะครับผมกดหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็จะทำงานทันทีนะครับ อ่ะคราวนี้ก็จะเป็นในส่วนของโล่กระแทกครับปังขึ้นมานะครับผม สามเปอร์เซ็นต์ นะแต่ตอนนี้ยังไม่สวมเกราะครับผมเราต้องรอให้สวมหมวกค่อยครบก่อนนะครับ ปากหนึ่งทีกดปากทุบอีกทีครับผมแล้วก็ตบโล่อีกหนึ่งทีนะครับเห็นไหม ตีแล้วก็แทงนะครับผม อ่าเห็นไหมครับผมมันต้องรอจังหวะนะอ่ะสวมหมวกครับ พอสวมปุ๊บนะครับผม เราสามารถจะกระแทกครับผมแล้วก็เตะได้ครับผมเห็นไหมแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ skill นี่คือยอมรับว่าโหดเยอะเลยนะ อ่ะมาต่อกันนะครับ ปังเข้าไปนะครับผม คือเป็น skill ที่ต้องบอกว่าอาชีพนี้ค่อนข้างจะฟาร์มง่ายนะครับ เนี่ยแล้วก็เคาะโล่ครับผมดูดศัตรูนะเข้ามาแล้วก็เป็นการเด้ง เอช พี ด้วยนะครับทำให้เราสามารถจะฟื้นฟู เอช พี ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ โล่กระแทกครับผมนะ นี่ครับผมมันจะเป็นการซ้อน stack เก็บไปเรื่อยๆนะครับผมทุกครั้งที่เราโดนโจมตีนะก็จะมีการ stack ซ้อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเมื่อครบสามสิบขึ้นมาเนี่ยเราก็จะสามารถสวมเกราะได้นะครับ และถ้าเกิดศัตรูโจมตีเป็นบอสนะครับผมเราก็สามารถที่จะออก skill หนักๆได้เช่นเดียวกันนะเพื่อ stack ไวขึ้นนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวครับผมขึ้นมายี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับผมแป๊บเดียวก็จะขึ้นสามสิบแล้วเราก็สามารถจะออก skill ได้เลยนะครับ อ่าเอาโล่กระแทกและกระโดดเตะซ้ำนะครับ เนี่ยเตะซ้ำนะครับ ปังขึ้นมานะครับผม damage แรงมากนะครับโอเคหลักๆของเมอร์วิโลก็จะประมาณแค่นี้ครับผมเป็นอาชีพที่สามารถเล่นได้เรื่อยๆนะฟาร์มก็ได้นะครับผมเล่นธรรมดาก็ดีนะครับนะ โอเคครับวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้ครับผมหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่อาชีพถัดไปจะรีวิวอาชีพอะไรอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ HotspringCat ขอตัวบ๊ายบายสวัสดีครับ